คุณพี่สุดหล่อคนนี้เขามีเพื่อนดีนะครับ ถ้าถามว่าดียังไง ก็เพราะว่าพี่คนนี้เขามีเพื่อนแนะนำมาให้ติดฟิล์มที่ GRP แต่เขาก็ไม่ได้เชื่อเพื่อนทันทีนะครับ เพราะว่าเขาก็หาข้อมูลดูมาจาก TikTok และเห็นว่าร้านเราอ่ะมีคุณภาพจริงก็เลยเข้ามาเลย ฟิล์มเก่าของพี่เขาเนี่ยเป็นฟิล์มประหลอดตรวจสภาพขนส่งแล้วก็ไม่ผ่านเลย ฟิล์มที่เปลี่ยนใหม่วันนี้จะเป็นฟิล์มไฮคูลเซรามิกบานหน้า 60% ส่วนบานข้างรอบคันนี้พี่เขาเลือกกัน 80% ถือว่ามืดมากสะใจสไตล์วัยรุ่นมองจากด้านนอกไม่เห็นด้านในเลย แต่ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะขับลำบากหน่อย พี่เขาก็เลยจัดไฟหน้า LED รุ่นเริ่มต้นของที่ร้าน เป็นไฟรุ่น X Series แถมประกันไปอีก 6 เดือนเต็ม สว่างขึ้นแบบนี้เลย แต่ถ้ายังไม่สะใจรอบหน้าคงต้องมาเปลี่ยนเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วล่ะครับสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าติดฟิล์มยี่ห้อไหนดีความเข้มข้นเท่าไหร่ดีก็ทักมาถามมาคุยกันก่อนได้เลย ฟิล์มสวยบริการดี GRP SOUDCENTER ครับ